ค่ายโตเกียวมิวสิคของบอสบิ๊กตั้งแต่มีประเด็นดราม่าเข้ามาต่างๆ นานา แห่งมีดราม่าค่ายเพิ่นก็แห่งดังแห่งปังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าค่ายเพิ่นนี่ไปตามกระแสแล้วก็ค่ายเพิ่นก็ไปตามผลงานนำพี่น้อง ทั้งกระแสทั้งผลงานดีนะคะ แล้วก็ทั้งดราม่าจาก FC นะ มันมีฝั่งที่เว้าให้เพิ่นนำจังซี่พี่น้อง ล่าสุดนะคะ พี่บ้านฟินแลนด์นะ มีเจ้าภาพจากประเทศอังกฤษพี่น้องฝั่ง UK นะคะ โทรมาขอคิวงาน 3 คิวพี่น้อง ในเดือนมิถุนายนเด้อนี่ ก็คือปีนี้แหละปี 68 นะคะ ซึ่งก็จะมีบอสนักร้องแล้วก็แดนเซอร์ แล้วก็ผู้ติดตามนำเนาะจ้ะซึ่งบอสบิ๊กก็ได้พิจารณาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทัวร์คอนเสิร์ตที่อังกฤษนี่จะมีนักร้อง 3 คนรวมบอสด้วย แสดงว่า 1 บอสบิ๊กแล้วก็นักร้องอีก 2 คนที่บอสบิ๊กเพิ่นจะไปคัดเลือกนะคะ แล้วก็จะมีแดนเซอร์อีก 2 คนเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นบ่ทันได้บอกเนาะจ้ะว่าผู้ใดได้ไปก็รอฟังเบิ่งเด้อว่าไผสิได้ไปพี่น้อง ซึ่ง ในการไปทัวร์ยุโรปเร็วๆนี้ที่จะถึงนี้ที่เพิ่นรับงานไว้ก่อนหน้านี้นะที่เจนนี่ซีโฟได้ไปนะเจนนี่ซีโฟก็บอกไว้อยู่ว่าถ้าเกิดได้ทิป500,000นะเจนนี่จะบ่รับค่าตัวเพราะว่าจะเอาค่าตัวนั้นเก็บไว้ให้บอสไว้ถ้าไปจ้างคนแต่งเพลงไปซื้อเพลงมาไว้ให้น้องๆในค่ายได้ร้องจังซี่นะเนาะจ้ะก็รอเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเจนนี่จะได้ทิป500,000อย่างที่บอกบ่เนาะซึ่งเจนนี่ซีโฟก็ได้โพสต์ลงในเพจส่วนตัวนำเด้อพี่น้องเด้อเจนนี่นี่โพสต์ว่าหนูได้งานไม่ใช่เพราะเลียเจ้านายนะคะหนูเลียขาบ่เป็นที่ได้งานเพราะเจ้าภาพเลือกจ้าได้เพราะความสามารถความพัฒนาโตเจ้าของทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าภาพเพิ่นก็มักจ้ะนะแล้วก็มีพี่น้อง FC ซอยดันนำนะคะ เจนนี่เพิ่นบอกก็แม่นละค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องเจนนี่ซีโฟนี่เพิ่นจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาในด้านของสคริปต์ก็จะมีสคริปต์ใหม่เพลงม่วนๆแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเจนนี่นี่เป็นคนที่เป๊ะมากนะคะ ในเรื่องของทรงผม เสื้อผ้าเจนนี่จะเปลี่ยนตลอดค่ะ ใส่บ่ค่อยซ้ำใส่เทื่อสองเทื่อลางเทื่อก็ใส่เทื่อเดียวแล้วก็เจนนี่จะออกแบบชุดใหม่ตลอดนะ ซึ่งทรงผมที่เจนนี่เฮ็ดเขาก็จะหาอันนั้นอันนี้มาติดนะคะ เครื่องประดับอีหยังต่างๆ ที่เจนนี่ใส่ก็จะเป็นเครื่องประดับที่ทันสมัยนะ ซึ่งเข้ากับเทศกาลต่างๆบ่ว่าจะฤดูหนาว งานนั่นงานนี่ เจนนี่จะเลือกซื้อชุดในแต่ละเดือนแต่ละเดือนค่าชุดเจนนี่นี่เบิดหลายเด้พี่น้อง แต่เจนนี่ก็บอกว่ามันเป็นการลงทุนนะคะ มันเป็นการลงทุนให้กับตัวเอง น้องเจนนี่นี่อัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นจมูกเพิ่นก็ไปแก้ไขให้มันดี ให้มันสวยงามคือขึ้นก่อนเก่าเด้อพี่น้อง บ่ว่า FC จะติชมอิหยังเจนนี่ก็เอาไปพัฒนาตัวเอง FC บอกว่ามีพุงหลาย เจนนี่ก็ไปลดลงสินะคะพี่น้อง ก็ใส่ชุดขึ้นมาก็สวยงามนะคะ น้องเจนนี่มีความพยายามมาก แล้วก็น้องเจนนี่เล่นโซเชียลนี่ได้เงินจากโซเชียลเยอะนะ เอาไปแบ่งให้บอสนำพี่น้องเจนนี่นะคะ เจนนี่ตอนนี้พัฒนาขึ้นหลาย ทุกอย่าง ซื้อทั้งบ้าน รถกะจ่ายเบิดนะคะ แถมยังสิเฮ็ดกิจการให้พ่อกับแม่อีก บ้านเจนนี่ก็อยู่ในขอนแก่นพี่น้อง หลังบักใหญ่นะคะ กะคาดว่าน้องสิปิดบ้านให้เบิดในเร็วๆนี้แหละค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดงานดีเงินเดินขนาดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกเด้อว่าใครน่ะจะได้ไปงานที่อังกฤษนะพี่น้องนะ ไผก็อยากไปเด้พี่น้องประเทศอังกฤษ เพราะว่ามันเป็นประเทศที่เจริญเนาะ เป็นประเทศที่ว่าสวยงามหั้นนะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดี FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเด้อ มีอะไรติชมก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย